สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมีนจะพาหนูมาทำเฉลยงานที่หนูลอกหน้าที่สองนะคะ นั่นก็คือเขียนคำตรงข้ามนั่นเองอ้าวพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะอ่ะปกติแล้วเราจะอ่านว่า A ขอ E ยอนอเขียนใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนดูนะคะ ลองเปลี่ยนดูเนาะ นี่คือสระเอียใช่ไหมลูก มี A E ยอ หนูลองอ่านแบบนี้นะคะ ขอ เอีย นอ เขียน ขอ เอีย นอ เขียน ลองดูนะลูก อ่ะไม่เป็นไรลูก ค่อยๆปรับไปนะคะ ค่อยๆปรับไปลูก เดี๋ยวหนูก็จะเก่งนะ ขอ เอีย นอ เขียน คออำคำ ตอรองอตรง ขออามอขามไม่โทข้าม เขียนคำตรงข้าม ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละสระลูกนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องรีบเนาะ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูมีคำว่าสระไอไม้มะลายกอลอไอไกล สระไอไม้มะลายกอลอไอไกล ทีนี้คำตรงข้ามของคำว่าไกลคือคำว่าใกล้นั่นเองนะคะ ใกล้ ถ้าใกล้เราจะใช้ไม้ม้วนนะลูก สระไอไม้ม้วนกอลอไอไกลไม้โทใกล้ อ่า เห็นไหมลูก ถ้าไกลเป็นไม้มะลาย ถ้าใกล้เป็นไม้ม้วน ต่อไปข้อสองอ่านว่าบอนอบน บนต้องตรงข้ามกับ ล่างนะคะ ลออางอลางไม้เอกล่าง ลออางอลางไม้เอกล่าง บนตรงข้ามกับล่าง ต่อไปข้อสามลูก อ่านว่า ขอวออาขวา อ่า ข้างขวาตรงข้ามกับซ้ายนั่นเองนะคะ ซออายอซ้ายไม้โทซ้าย ซออายอซ้ายไม้โทซ้าย ต่อไปข้อสี่ลูก อ่านว่า หอนออาหนาไม้โทหน้า หอนออาหนาไม้โทหน้า หน้าตรงข้ามกับหลัง หอลอไม่หันอากาศงอหลัง หอลอไม่หันอากาศงอหลัง ต่อไปนะลูก ข้อห้าอ่านว่า แอคอบอแคบ ใช่ไหมคะ เราเคยอ่านแอคอบอแคบ ไหนทีนี้หนูลองมาอ่านแบบนี้นะ อ่ะหนูลองอ่านตัวพยัญชนะต้นก่อนก็คือคอควายนะคะ คอแอบอแคบ คอแอบอแคบ แคบตรงข้ามกับกว้างนะคะ กวอางอกวางไม้โทกว้าง แคบตรงข้ามกับกว้าง ต่อไปข้อที่หก อ่านว่าสกศก ปรกปรก สกปรก ต้องตรงข้ามกับสะอาดนะคะ สอะสะ ออาดออาด สะอาด สกปรก ตรงข้ามกับสะอาด ต่อไปข้อเจ็ดลูกอ่านว่า มอือดอมืด มอือดอมืด มืดตรงข้ามกับสว่าง สวอางอสว่าง ไม้เอกสว่าง มืดตรงข้ามกับสว่าง ต่อไปข้อแปดอ่านว่า งออายองายไม้เอกง่าย ง่ายตรงข้ามกับยากนั่นเองนะคะ ยออากอยาก ยออากอยาก ง่ายตรงข้ามกับยาก ต่อไปข้อเก้าอ่านว่า ผออิดอผิด ผออิดอผิด ผิดตรงข้ามกับถูกนะคะ ผออูกอถูก ผออูกอถูก ผิดตรงข้ามกับถูก ต่อไปข้อสิบลูกอ่านว่า อวนอวนไม่โทอ้วน อ้วนตรงข้ามกับผอม ผออมผอม ผออมผอม ต่อไปข้อสิบเอ็ดนะคะ อ่านไหนลองอ่านแบบใหม่ดูนะคะสระเอียเหมือนเดิมอีกแล้ว ต้องอ่านตัวพยัญชนะต้นก่อนก็คือตัวอะไร ตอเต่านะคะ อ่านว่า ตอ เอีย เตีย ไม้โท เตี้ย ตอ เอีย เตีย ไม้โท เตี้ย เตี้ยตรงข้ามกับสูง สออูงอสูง สออูงอสูง ข้อสิบสองอ่านว่า เอรอไม้ไต่คูวอเร็วนะคะ เร็วตรงข้ามกับช้า ชออาชาไม้โทช้า เร็วตรงข้ามกับช้า เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในใบงานนะคะหนูอย่าลืมเขียนเสร็จแล้วนะคะ อ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้ง อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ไกลตรงข้ามกับใกล้ ข้อสอง บนตรงข้ามกับล่าง ข้อสาม ขวาตรงข้ามกับซ้าย ข้อสี่ หน้าตรงข้ามกับหลัง ข้อห้า แคบตรงข้ามกับกว้าง ข้อหก สกปรกตรงข้ามกับสะอาด ข้อเจ็ด มืดตรงข้ามกับสว่าง ข้อแปด ง่ายตรงข้ามกับยาก ข้อเก้า ผิดตรงข้ามกับถูก ข้อสิบ อ้วนตรงข้ามกับผอม ข้อสิบเอ็ด เตี้ยตรงข้ามกับสูง และข้อสุดท้าย เร็วตรงข้ามกับช้านั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ โอเค บ๊ายบายค่ะ